ก็เลยบอกว่า ก็ลุยไปเลย <laughs> ไม่กลัวอะไร นะไม่ได้หายไปไหนหรอกแค่ในความรู้สึกของเราที่มันหายแค่นั้นเอง นะหรือบางทีมันอาจจะเป็นอยู่แค่ครั้งเดียวนั่นก็ได้นะเพราะว่า นะเวลาสมาธิแบบนี้มันจะเกิดขึ้นก็มักจะเกิดในตอนที่ไม่ตั้งใจ พอนั่งแล้วมันก็วูบไปเลยเนี่ยนะ ดิ่งไปเลย นะเพราะว่าในแต่ละคนนี่ก็จะต้องเจอสภาวะอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะ สภาวะที่ มีเวทนาแรงๆหรือมีสภาวะที่น่ากลัวอะไรเยอะแยะที่เราจะต้องเจอกัน นะถ้าเจอด่านแรกแล้วไม่กล้าไปต่อแล้วจะปฏิบัติยังไง นะ ไม่มีทางที่มันจะไปต่อได้ครูบาอาจารย์ไม่แต่ เอาเป็นเอาตายทั้งนั้นนะเอาตายข้อแรกทั้งนั้นก็จะรอดมาได้ นะ เวลาเราภาวนาเนี่ยอย่าไปกลัวนะอะไรเกิดดูไปตรงๆนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆผ่านไป นะ ทีละด่านทีละด่านทีละด่านเองเนี่ยนี่เป็นธรรมชาติ นะ อะไรที่ไม่เคยเจอก็กลัวแค่นั้นเองถ้ามันเจอสองรอบสามรอบก็เลิกกลัวไปเองแค่นั้น นะเป็นธรรมดามันอย่างนั้น นะ อ้าวขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณแจ้ It Work at Home เมื่อเช้านี้ขณะวิ่งออกกำลัง และฝึกภาวนารู้สึกตัวไปด้วย พบเจ้าเต่าเดินหลงอยู่บนลู่ ห่างจากสนามหลายสิบเมตรไปทางถนน เกรงว่าจะถูกรถทับเสียก่อน จึงหยุดวิ่ง หยิบเจ้าเต่าและพาวิ่งไปวางที่ริมสระ ให้เขาได้ไปถูกทางอย่างปลอดภัย ออกวิ่งต่อไปสัก100 เมตร เพิ่งรู้สึกตัวว่าเมื่อสักครู่เกิดอารมณ์สงสารเจ้าเต่ามากระทบ แต่รู้สึกช้าไป คือหลงในขณะนั้น สรุปสอบตกค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ปัญหาคือเต่าบกหรือเต่าน้ำ <laughs> มันเป็นเต่าบกหรือมันเป็นเต่าน้ำนี่แหละ ปัญหาแหละโยมชอบปล่อยเต่าปล่อยปลากันบางทีกลายเป็นเต่าบกนะ โยนลงน้ำเดี๋ยวมันก็ตาย <laughs> จมน้ำตาย นะมันก็ตะเกียกตะกายขึ้นบกอย่างเดิมมัน เป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นดูด้วยนะถ้าเป็นเต่าเลยนะ <laughs> มันเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำถ้าเต่าบกก็มีเยอะนะ ก็ดีแล้วอย่างน้อยก็เห็นอารมณ์ตัวเอง เห็นว่าตะกี้ที่เผลอไป นะหลงไปในอารมณ์ นะ ถ้ามันไม่นานนักก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างนี้แหละอย่างน้อยก็ได้สังเกตเห็นนะคนทั่วไปเขาก็ไม่เห็นกันหรอกสภาวะอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆพวกนี้ ส่วนมากก็ พอเจอแล้วก็ จมไปกับความคิดเพลิดเพลินอะไรไปกับมันตามเรื่องแค่นั้นเอง นะ อ่ะเชิญ
จากคุณจงรัก รายงานผลการปฏิบัติวันที่ 74-76 ในชีวิตประจำวัน 1 ในขณะที่พูดคุยกับสามี ในขณะที่กำลังอธิบายอย่างจริงจัง แล้วสามีพูดเล่นขึ้นมา เห็นความหงุดหงิดไม่พอใจเกิดขึ้น สติรู้ทัน เลยเงียบ แล้วก็กลับมาดูที่ความคิดและการปรุงแต่งที่เกิดขึ้น 2. ลูกทำบางอย่างไม่ถูก พูดตักเตือนทันที พอสติรู้ทัน ความคิดมาเตือนว่า พูดพอหอมปากหอมคอ เขาไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เขา ค่อยๆทำหน้าที่ของตัวเองไป อย่าคาดหวังให้มาก แล้วก็พูดกับเขาด้วยความรักและความปรารถนาดีกับเขาด้วยความอ่อนโยน ทั้งสองเหตุการณ์ที่เจอก็เลยมาคิดทบทวนตัวเอง เดี๋ยวนี้เราทำได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ ยอมรับกับผลที่เกิดขึ้น หันกลับมาดูที่ตัวเอง โดยไม่เพ่งจ้องคนอื่น ลดความคาดหวังลง ลดความยึดมั่นลง ทำเหตุให้ดี ส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ปัจจัย แค่ยอมรับด้วยใจที่ไม่เป็นทุกข์ น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ถูกแล้วแล้วไม่ใช่เฉพาะกับคนในครอบครัวแค่นั้น นะ กับคนอื่นๆที่เราได้มีโอกาสพูดคุยด้วยนะ ก็คือการ นะพูดการกระทำอะไรด้วยจิตที่มีความเมตตาต่อกัน อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหา โดยตรงนะ ถ้าเอาทิฏฐิมานะเขาว่าแล้วเนี่ยไม่จบ นะสมมติเราจะเอาชนะค้าคานกันอย่างเงี้ยนะอันนี้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยมีแต่ทำประชดประชันกันเรื่อยไป นะแต่ถ้าจะพูดจะบอกจะสอนอะไรด้วยจิตเมตตาเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ต้องเคารพ นะ การตัดสินใจของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเชื่อเราก็ได้ไม่เชื่อเราก็ได้ นะ เพียงแค่ให้เหตุให้ผลให้เขาไปคิดเอาเองแค่นั้นแหละ นี่คือวิธีการที่จะทำให้เรา อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะนะโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีเจนที่มันแตกต่างกันแล้วนี่ความคิดความเห็นมันก็ต่างไปด้วย นะ โลกของเราโลกของเขา มันคนละโลกกันแล้วตอนนี้นะโลกมันไปเร็วมากตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้ายอมรับความคิดเห็นของคนอื่นได้ของเด็ก รุ่นใหม่ๆได้นะของลูกหลานเราต่อไปในอนาคตก็จะเป็นคนแก่ที่ไม่น่ารังเกียจ นะส่วนมากคนผู้สูงอายุหน่อยก็จะทิฏฐิแรงถ้าไม่ได้ฝึกภาวนานะ พอทิฏฐิแรงก็เอาความคิดความเห็นของตัวเองเข้าว่า กูอาบน้ำร้อนมาก่อนนะอะไรประเภทอย่างเงี้ย นะแล้วไงเมื่อก่อนน้ำร้อนเตาถ่านเดี๋ยวนี้น้ำร้อนเตาเดี๋ยวนี้น้ำร้อนเครื่องจากเครื่องทำน้ำร้อน <laughs> มันคนละยุคกันแล้ว นะ มันคนละเรื่องกันแล้วนะมันต้อง ดูบริบทของสังคมด้วยอย่างนี้เป็นต้นทีนี้พอเรา จะพูดจะจาจะทำอะไรเนี่ย จิตจะเมตตาได้จริงก็ต้องเกิดจากการที่เรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวนำอยู่ ในงั้นไม่มีทาง นะเพราะไม่งั้นเมตตาก็จะพลิกไปเป็น นะราคะอะไรได้ง่ายหรือเมตตาพลิกไปเป็นโทสะได้ง่ายนะแวบเดียวแค่นั้นเองถ้าสติไม่ทันเป็นอย่างนั้น นะ อ่ะเชิญ
จากคุณรถแค่รู้ออนไลน์ รายงานการปฏิบัติวันที่ 142 ระหว่างวันดูกายดูใจอยู่เนืองๆ เห็นสิ่งแปลกปลอมที่ผิดปกติเกิดขึ้นโผล่เข้ามาในจิตในใจแวบๆ แต่รู้สึกเบื่อเจือขี้เกียจ ไม่สนใจไม่ตามไปดูว่าคืออะไร มาได้อย่างไร รู้แค่มีสิ่งแปลกปลอม ที่ขุ่นมัว บางครั้งร้อนโผล่มาแวบๆ แล้วหายไป แล้วก็ดูจิตดูใจต่อไปค่ะ วันนี้เกิดอารมณ์อาลัยอาวรณ์ เมื่อคิดว่าน้องที่มาอยู่ด้วยเกือบเดือนกำลังจะกลับบ้านของเขา อยู่ว่าจมอยู่ในอารมณ์นั้นแบบพยายามถอนแต่ถอนไม่ออกประมาณ5นาที แล้วคิดเรื่องไตรลักษณ์ขึ้นมากำกับ ปรากฏว่าอารมณ์นั้นหายสนิทเป็นปกติขึ้นมาทันที แล้วเกิดความคิดว่าคนที่เขามีครอบครัว มีคู่ครอง มีลูกที่ต้องดูแล จะยากมากขนาดไหนในการจะตัดสายใยที่เหนี่ยวรั้งเอาไว้ เพราะมีพบก็ต้องมีจาก มีความพลัดพรากเป็นที่สุด ทุกอย่างไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เป็นปกติ เป็นธรรมดาอยู่แบบนี้ ถ้าสายใยผูกพันกันมาก ย่อมมีความโศกเศร้ามากเป็นธรรมดา คิดได้แบบนี้ แล้วรู้สึกกลัวขึ้นมาค่ะ ส่วนนั่งสมาธิ 60 นาที เริ่มนั่งสมาธิก็รับรู้ถึงอาการเย็นซ่านทั่วร่างกาย ซ่านฝ่ามือเย็นเฉียบอย่างรวดเร็ว เย็นวาบวาบและรู้สึกว่ามีไอเย็นฟุ้งออกมาจากฝ่ามือ มีความสุข ฉ่ำเย็นอยู่ภายใน รับรู้ว่ามีความสุข แต่ใจเป็นกลางมากขึ้น ความติดข้องที่อยากจะเสพความสุขให้ถึงใจไม่ปรากฏ มีภาพเคลื่อนไหวผุดขึ้นมาบ้าง รับรู้ภาษาต่างๆบ้าง แต่ไม่มาก ส่วนมากแล้วจิตจะนิ่งรับรู้อยู่ที่ความสุข จนรู้สึกเบื่อ ทั้งที่ยังมีความสุขอยู่ ก็รู้สึกว่าเบื่อ จึงเริ่มคิดพิจารณาถึงกายว่า เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นสิ่งปฏิกูล แต่ครั้งนี้กลับไม่เห็นความน่ารังเกียจของร่างกาย กลับเห็นว่าร่างกายก็ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายเป็นเพียงกลุ่มก้อนของดิน น้ำ ไฟ ลม ที่มารวมกัน มันไม่น่าเกลียดน่ารังเกียจ ร่างกายยังไม่ใช่ร่างกายเลย มันจะมีอะไรที่ให้น่ารังเกียจ เป็นแค่ดินน้ำลมไฟ มันจะเอาอะไรไหม มาน่าเกลียด สักครู่ก็รับรู้ถึงความปวดที่ขา แต่ใจไม่ได้ปวดด้วย และยังคงมีความสุขฉับเย็น เป็นแบล็คกราวด์อยู่ด้วยตลอดการนั่งสมาธิ นั่งดูความปวดไปเรื่อยๆ พิจารณาความปวดว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น เห็นว่าอิริยาบถปิดบังความทุกข์ ดูพิจารณาละเอียดของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น สักครู่มีความรู้สึกว่ามีความสุขอาบไปทั่วร่างกาย มีความสุขระลอกใหญ่ที่เพิ่งขึ้นมาจากความสุขที่มีอยู่เดิม อาบไปทั่วร่างกาย รู้สึกชายิบยิบแบบชัดเจนทั่วร่างกาย ขนลุกซู่ทั่วร่างกาย และร่างกายเหมือนถูกรัดแน่นขึ้น แต่ไม่อึดอัด ลมหายใจหายไปสนิท ไม่รับรู้ถึงลมหายใจเลย ตัวเบา ใจเบา ความทุกข์ที่ความปวดที่ขาหายไป ไม่รับรู้ถึงความปวดนั้นเลย สักครู่ก็เริ่มคลาย แล้วกลับมารู้สึกถึงความปวดของขาได้อีกครั้ง แต่ใจไม่ปวด ยังคงรับรู้ว่ามีความสุขมากๆอยู่ค่ะ ออกจากสมาธิด้านซ้ายตั้งแต่ใต้ขาถึงปลายเท้าเป็นเหน็บชา ชาไม่รู้สึกเหมือนเดิมค่ะ ออกจากสมาธิแล้วแผ่เมตตา และรีบบันทึกการปฏิบัติโดยการพูดใส่แมสเสจก่อนจะลืม เหมือนปกติที่ทำทุกวันจนเสร็จ เดินออกจากห้องพระจึงรู้ตัวว่าขนทั่วร่างกายยังลุกซู่ค้างอยู่เลย เพิ่งจะเห็นกับตาว่าขนลุกซู่จริงๆ น้อมกราบขอบคุณพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
อาการปีตินี่บางที แม้แต่เวลาที่เราทำอะไรอย่างอื่นก็ขึ้นมานะบางคนนี่ปีติแรง เดี๋ยวก็ขนลุกทั้งวันนะบางทีเดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวฟูบเดี๋ยวก็สู้สู้อย่างนั้นนะ บางทีเป็นทั้งวันทั้งคืนนะอย่างผิดปกติ นะอันนี้เป็นธรรมชาติของปีติอย่างนั้นเองนะเวลา นะเข้าถึงตัวปีตินะ มันโผล่มันขึ้นมาเองบางทีก็เป็นปีติในวิปัสสนูกิเลสก็มี เป็นปีติที่เป็น องค์ธรรมของฌานก็มีอะไรเงี้ยว่าไปสังเกตเอานะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจิตไม่ไปติดอยู่ในอารมณ์นั้นนะ ยอมรับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นขณะนั้นอยู่แต่ว่าไม่ไปร่ำไรไม่วุ่นวาย จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร นะวันอาการอะไรเกิดขึ้นรับรู้ตรงๆนะ ไม่หาเหตุหาผล นะ เพื่อละความยินดียินร้ายนะมีเป้าหมายแค่นั้นในการภาวนานะ เพื่อละความยินดียินร้ายเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่น่ายินดีก็ไม่ไป หลงจมอยู่กับมันไอ้สิ่งที่ น่ารังเกียจก็ไม่ไปผลักไสไล่ส่งมันถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้มันจะค่อยทำให้จิตอยู่เหนืออารมณ์พวกนี้ต่างๆเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้น นะแม้กระทั่งอาการที่ใจเป็นกลางนั้นก็ไม่เอาอะไรกับมันด้วยนะเพราะมันเองก็ไม่เที่ยง นะเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการภาวนายังเป็นเรื่องของการเฝ้าสังเกตดูอยู่แค่นี้ นะจะสภาวะน่าเกลียดสภาวะน่ากลัวหรือสภาวะน่ารักอะไรขนาดไหนยอมรับมัน นะยอมรับมันให้ได้แค่นั้นแหละ นะยอมรับแล้วก็เรียนรู้ยอมรับแล้วก็เรียนรู้นะ เรียนรู้แล้วก็วางมันลงแค่นั้นนะดีขนาดไหนก็ไม่ยึดเอาไว้ ไม่ไป อะไรอาวรณ์อะไรจะเกิดอีกนะ ไม่ดีขนาดไหนก็ปล่อยมันไปไม่ไปวุ่นวายกับมันไม่ไปกะเกณฑ์หรือไปหวาดกลัวมันจะเกิดขึ้นอีกไหมอะไรเงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องของการภาวนา นะฟังดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรยากเนาะแต่เวลาเราเจอสภาวะนั้นจริงๆเนี่ยบางทีมันหลงไปจมอยู่กับอารมณ์นั่นแหละ นะ เพลิดเพลินพอใจยินดีไปละหรือรังเกียจมันละอย่างเงี้ยนะก็ต้องอาศัยการสังเกตอย่างนี้แหละแต่นี้คำว่าอารมณ์พวกนี้ไม่ใช่แปลว่ามันจะเป็นเรื่องของสภาวะที่เกิดในขณะที่นั่งสมาธิเท่านั้น อารมณ์ที่กระทบเข้ามาในชีวิตประจำวันทั้งหมดก็ใช้วิธีการอย่างเดียวกันหมดเลย นะยิ่งใครมาทำให้เราอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆอันนี้ต้องขอบคุณเขาเลยนะเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตเป็นอย่างดีนะ พอกระทบปุ๊บหรือรู้สึกไม่พอใจเลยขึ้นมาสังเกต นะสังเกตแล้วไม่คล้อยตามไม่ไปปรุงคิด ถ้าปรุงคิดมันก็จะไปดึงเรื่องในอดีตมาปรุงร่วมแล้วทีเนี้ย คนนี้เคยทำอย่างนี้เราคนนั้นพูดไม่ดีอย่างนี้กับเราอะไรวุ่นวายไปหมดแล้วทีเนี้ยทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นรู้เป็นอย่างนั้นรับ รู้ตรงๆแค่นั้นนะมันก็จะจบเรื่องอย่างรวดเร็ว นะแต่บางอย่างโยมก็ใช้วิธีการของ อนิจจสัญญาที่อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้นะ พอน้องจะไปก็รู้สึกอะไรอาวรณ์ นะพอนึกถึงเรื่องของไตรลักษณ์ขึ้นมาความไม่เที่ยงขึ้นมามันก็คลายตัวไปอะไรเงี้ย นะแน่นอนว่า อยู่ด้วยกันไม่กี่วันก็ยังอะไรอาวรณ์ได้ขนาดนี้นะ แต่อยู่ด้วยกันนานกว่านี้จะขนาดไหนนะยิ่งถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูก นะ มันแทบตายนั่นแหละนะ ยิ่งถ้าต้องพัดพรากจากกันจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องตายจากกันไปเงี้ยนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะนี่เพิ่งได้ทราบข่าว เมื่อวานนี้ว่าโยมที่ไปเยี่ยมนะที่เป็นมะเร็ง นะมะเร็งปอดนะเสียชีวิตไปแล้ว2 วันที่แล้ว นะ ทรมานมา เป็นปีนะหลายปีแล้วล่ะนะเท่าที่ทราบนะ ก็ดีตายก็ดีอยู่ก็ดีแค่นั้นเองแต่อยู่เพื่อที่จะเรียนรู้ศึกษานะ ตายก็จะได้อัตภาพใหม่ <laughs> แค่นั้นเองเกิดใหม่ก็ได้อัตภาพใหม่มันอยู่ที่ว่าไปเกิดเป็นอะไรอีกนะอีกเรื่องนึง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน